เอ้ย โอเค สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับเน็ต MaNETsu นะคะ ใน โอเค ใน Dragon Nest Server C นะคะ ก็ตอนนี้ เน็ตจะพาไปลงดัน Forsaken Islet Core นะคะ Islet หรือ Islet วะ ช่างแม่งมัน โอเค ตอนนี้เราก็จะ โอเค เราจะไป เนาะ ก็ วันนี้ก็ตอนแรกกะว่าจะเวลให้ได้สามเลเวล เพราะว่า ชดเชยวันที่แล้วที่ เวลได้เวลเดียว อย่างน้อยก็คือตั้งไว้ว่าตัวเองต้องเวลได้วันละสองเวล ก็เมื่อวานเวลได้เวลเดียวก็วันนี้กะว่าจะให้สามเวล แต่ก็ fail นะคะ เพราะว่าวันนี้เซิร์ฟซี maintenance นะคะ maintenance เปิดทีก็บ่ายสองบ่ายสามแล้ว เน็ตเล่นได้พอตีหนึ่งตีสองเน็ตก็ตายแล้วค่ะ บางทีสี่ทุ่มเน็ตก็ตายแล้วชีวิต เน็ตก็เลย โอ้ ชีวิตนี้เอาเอาเท่าไหร่เท่ากันแล้วกันเนาะ โอเค ก็ จะบอกว่าตั้งแต่เลเวลสามสิบสองมาเนี่ย เอ็กซ์ พี มันจะขึ้นยากขึ้นนะ ก็ถ้าใครเคยดูตาราง เอ็กซ์ พี ที่ต้องการเนี่ย ตั้งแต่ สามสิบสองถึงสามสิบสาม เนี่ย จะเพิ่มเป็น สอง เท่าจากช่วง แปด เลเวล ตั้งแต่ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบสอง เลยทีเดียว ก็ งานนี้ก็ต้องตัวใครตัวมันนะคะ ว่าใครจะ หาตี้เลเวลได้หรือเปล่า หรือว่าคุณจะไปโซโล่เองก็ได้นะคะ ไม่มีปัญหาเพราะว่าแม่ง เอ็กซ์ พี ก็ให้น้อยอยู่แล้ว คืนปาร์ตี้มันก็แบ่ง เอ็กซ์ พี เข้าไปอีก แย่เลยนะคะ ก็แล้วแต่คนนะคะว่าใครอยากจะไปไหนนะคะ ก็ คิดว่าถ้าใครมีที่เลเวลเลเวลตั้งแต่ สามสิบสองถึงสี่สิบ เร็วๆเนี่ยก็โอเคนะคะ ก็แนะนำมาได้ค่ะ เอ่อ วันนี้ก็แอบเข้าไปในบอร์ด Play ดี เอ็ม มานะคะ ก็มีคนถามว่า chapter สี่ เนี่ยมันมีถึงแค่นี้ เอ้ย เวล ไอ้ patch สามสิบสอง เนี่ยมันมี chapter ถึงแค่ chapter สี่ ใช่ไหม ก็ขอบอกเลยนะคะว่า ใช่ เพราะว่าพอ chapter ห้า มันเนี่ยที่จริงเนี่ยมันจะเริ่มตั้งแต่เลเวลสามสิบละ นะคะ ก็ chapter สี่ จะเป็นของเวลสามสิบสอง พอ chapter ห้า ก็จะเป็นของตันเวลสี่สิบ เพราะฉะนั้นถ้าใครทำเสร็จเร็วก็ถือว่าแล้วแต่คุณก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าเห็นไหมคะว่า quest หลักๆของแต่ละอันเนี่ยมันจะเว้นห่างไปประมาณสองเลเวล คุณก็ไปรีบทำนะคะ ให้มันจบๆก็สวยสิคะพี่น้อง อ่านะคะ เวล quest ย่อยๆให้มีให้ทำไม่ยอมทำนะคะ ไปหาเล่นทำเคลียร์ quest หลักๆกันไปหมดก็สวยไปนะคะ เอาละค่ะ ก็เห็นไหมคะ มันมันห่าง ห่าง quest ละสองเลเวล ก็ ก็ทำไปนะคะ ยิ่ง chapter ห้า นะคะ ไม่รู้ว่าเป็นเหมือนกันหมดไหม แต่ว่าของ Academic นะคะ วิ่งพูดอย่างเดียวเลยค่ะ ไม่มีการเข้าไปดัน เข้าดันน้อยมาก ก็ประมาณ สองสาม รอบเอง ก็บางทีของสี่อาชีพหลักเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้นะ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จำมันเป็ดนะ อีน้องเป็ด อ้าว หนูกระเด็นมายังไงเนี่ยลูก โอเค เราไปดีกว่าเนาะ โอเค โอเค กูอยากได้เป็ดอีกตัวหนึ่งก่อนอะ อยากได้เป็ดสักสามตัวเลยก็ได้ อ่า โอเค โอเค อีกสองตัวก็พอมั้ง เรา โอเค มาเร็วสิ มาลูก มาเร็ว มาเร็ว วิ่งมานี่ มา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 เมคาดัก เมคาดัก เย้ มาแล้ว มันค่าน่ารักที่สุดในโลก โอเค ไปไปไปลูก เรา ก็จะบอกไว้ก่อนนะคะว่า นี่ค่ะ for Forsaken Islet Core ก็ จะเห็นนะคะว่ามันขึ้นแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นระดับ normal ระดับ hard สองเปอร์เซ็นต์ Master สามเปอร์เซ็นต์ Abyss เมื่อกี้ไปลองมาแล้วตายสี่รอบ เพื่อเปอร์เซ็นต์แค่เกือบ สี่เปอร์เซ็นต์ ไม่คุ้มนะคะ ตาย ตายเปอร์เซ็นต์ละครั้งนี่ไม่คุ้มเลยสักนิด โอเค งั้นเราจะไป Master นะ เพราะว่า Master เน็ตลุยมาตลอดก็โอเคนะคะ Enter ปะ ถ้าเป็นดันของ Forsaken Islet นะคะ จะเป็นดันยาวๆค่ะ ก็คือเป็นแมปยาวนะคะ ไม่มีการวาร์ป โอเค ตั้งป้อม หนึ่ง สอง สาม อยากดู ฟอง ระเบิด ระเบิด เอาใหม่ เป็ดทำงาน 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 อ้าว ตายแล้วเหรอ ไปครับ ไปไป ไปครับ ไปไป เก็บของนิดนึง ถ้าเป็น Forsaken Islet Core นะคะ ก็จะเริ่ม ถ้าเป็นระดับ Abyss ก็จะเริ่มให้กุญแจของ Manticore แล้วนะคะ เป็น Nest Mantic Dark Manticore นะคะ กับ Nest Apocalypse นะคะ ก็จะใช้คีย์ตัวเดียวกันค่ะ ก็แล้วแต่ใครว่าจะได้อะไรมา อุ้ย โอเค นึกว่าอะไร เอ๊ะ เมคาดังหมดแล้วเหรอ ยิงไปก่อน บิน ตั้งป้อม ปังปัง น้องเป็ด เจอ โอเค ฟองน้ำไข่ไม่หลุดโยนหมดแล้ว โอเค จะถามนะคะว่าวันนี้ทำไมเสียงดัง วันนี้อารมณ์ไม่ดีค่ะอารมณ์ไม่ดี ถ้าอารมณ์ดีจะทำเสียงอ่อยๆ แล้วก็ฟังไม่รู้เรื่องอันนี้เลยเอาล่ะ ถามว่าอารมณ์ไม่ดีเรื่องอะไร เรื่องพ่อเรื่องแม่ค่ะ ไม่ต้องห่วง ไม่ไม่ใช่ <laughs> ไม่มีใครอยากรู้นะคะ ไม่มีใครอยากรู้ เซนเซอร์ เซนเซอร์ เซนเซอร์ไม่ทันดีกว่า กูจะลงสด เยี่ยมมาก โอเค น้องเป็ดอย่าวิ่งตามลูก โอ้ไม่ปืนใหญ่ปืนใหญ่ปืนใหญ่อันนี้ต้องระวังนะคะเพราะว่าปืนใหญ่พวกนี้เล่นเอาเราสตันไอ้แบบลอยได้เลยอะค่ะทุกคน โดนทัน ได้ละกูกระโดดไปเลย จริงลูก โดนใครไม่รู้ครับ สะดุดนะลูกอย่าสะดุด เหี้ย นี่ขึ้นแบบนี้ อาจจะไม่รู้ โดนเอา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 กระตุกกระตุก ถ้ากระตุกแสดงว่าขึ้นคลิปใหม่นะคะนี่ก็ต้องไปรวมคลิปเองอีกรอบนึงโอ๊ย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 ควายเอ้ย ดีนะเนี่ยมอนหมดแล้ว มันได้ยินเสียงอะไรแปลกๆเฮ้ยน้องเป็ดร้องด้วย <laughs> I live love really love it โอเคเราต้องไปทางนี้ อ่าสักครู่นะคะเดี๋ยวจัดการปิดหน้าต่างก่อนโอเค เรียบร้อยมาละ เชียร์กูต้องเรียกอัลเฟโดมาแล้วเหรอ น้องเป็ดออกมา อัลเฟโดมาตามมาลูก ตายแน่ ป้อมปืนใหญ่อยู่นู่น เดียว โอ้ไม่ไม่ไม่ไอ้พวกนี้น่ากลัวมากค่ะพี่ไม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 ่อย่ามายุ่งกับฉัน ไม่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  ลองปืนใหญ่ อัลเฟโดคงมาได้ละค่ะ มันเยอะแต่ไม่ช่วยตัว ยิงมั่ง เด็ก นั่นแหละคนเคยลูกเจ น้องเป็ด ลืมไป ใครปั๊มอยู่อ้าว เขียนมากเลยอะ เจาะเกาะกูด้วยอ่ะ โมค่ะเก็บตังค์เก่ง เก่งเก่งไม่เก่งที่เป็นโอกาสนะคะเราต้องเก็บตังค์เพื่อที่มอนเราสู้ให้เรานะคะ เย้เย้น้องน้องเวคาดักตายแล้ว ยัง เป็ดน้องเป็ดช็อตอะไรลูก เราต้องช็อตอย่างเดี อืม การ มอนอยู่ไหนเดี๋ยวโลช็อต อืม เห็น ไอ้ ยำ เลยไอ้ฟัง เย้ โอ้โหกิ้งก่าร้องโอเปร่าประสานเสียงอย่างนะคะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นกิ้งก่าไหมทุกคนเห็นไหมเห็นใช่ไหมนั่นไงกิ้งก่าร้องประสานเสียงโอ้ไม่ใช่ ตั้งบอมตั้งปั๊ม เอ่อ เอานี่ไปแดกอ่ามึงรู้ตัวได้แล้วมึงมาได้แล้วโอ้ไม่รู้ตัวเลยครับพี่น้องอ่ะเราเดินไปไงโอ้มาแล้ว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  เย้ ไอ้เพียง เอาน้องเป็ดไปแดก โอเค ก็ ถ้าใครไปฝูงพวกแกงกิ้งก่าอะไรอย่างนี้นะคะมาล้างแค้นมันดันนี้ก็ได้นะคะหรือว่าถ้าคุณกลัวขนาดก็เลิกไปเลยเถอะเอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ ทำไมเราต้องเลิกเราอยากมีเพื่อน เราอยากมีเพื่อนเราต้องการเพื่อน เราจะให้ทุกคนเลิกทำร้ายเราไม่ต้อง ตายแล้วกู โอ้แอนตี้ ทำไมอะกูอยากได้อะตายตายเออนั่นแหละน้องเป็ดน่ารักกันมากลูก ทำงานได้ดีมาก โอเคเราต้องหยิบเนื้อตรงนี้มานะคะอันนี้ถือว่าเป็นทริคนะคะว่าเราจะเปิดประตูถัดไปได้ยังไงเดี๋ยวแป๊บนึงขอจัดของก่อน จะเยอะไปไหน อันนี้ไม่เอานะคะเยอะไป เราจะเอากิฟไปให้ เอ็น พี ซี นะคะ อยากให้นะคะอยากลองดูว่าถ้าได้คะแนนแล้วจะเป็นยังไงนะคะ หลังจากมาตรงนี้ปุ๊บเราจะเห็นใช่ไหมคะว่ามันจะมีหมาตัวนึงบอกว่าอู้กูหิวมากกูอยากกินข้าวกินเนื้อกินอะไรเอาเราเอาเนื้อที่เราได้มานะคะมาวางไว้ พุช มันก็จะอู้กูได้กินแล้วกูได้กินแล้วแล้วมันก็จะเปิดประตูให้เรา เห็นไหมโอเค ไป โอ้โห อู้ บอมเบอร์เยอะมาก ไปกันนะ โอ้ยโอ้ยกระโดด สาม สี่ ห้า โยน โยนไปที่มันจะดีมากไปที่นี่ ฮัลโหล เย้ใช่ อ้าวตายแล้วเหรอ อ้ออยู่ ตายแล้ว อย่าถามมีปัญหา ไอตัวอะไรอ๋อกิ้งก่าอยู่นู่นกิ้งก่าอยู่นู่น ไปลูกไปเลยลูกไป พอถึงนี้นะคะให้เราเข้าถ้ำเข้าถ้ำแล้วก็ไปจัดการปืนใหญ่ก่อนปะ โอเค มาแล้วมาแล้วมาแล้ว กูมาแล้วค่ะกูมาแล้วเอ้ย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 เอออย่าสะดุดดิ อุ้ยยา สมอนเป็ด สักครู่อู้ โยนไปนั่นจะเจอมานี่โอเค น้องเป็ดน้องเป็ดมามายังอย่าบอกให้มีตัวเดียว ตายแล้วแล้วที่เหลือเป็ดที่เหลือหายไปไหน มีอยู่ตัวหนึ่ง เอ้า โอเค ก็ได้เป็ดมาช็อตสองตัวแล้วหวัดดีน้องเป็ดมา เราต้องไปตั้งป้อมนะคะถล่มปืนใหญ่ ตายครับตาย อารมณ์ แรก มาแล้วเหรอ ว้าวเร็วจังเลยอ่ะเนาะ ดี มานี่มานี่มานี่เดี๋ยวพาไป มานี่มาเอาเวโดมา มังกรครับ เดี๋ยวข้าพาไปเองเอาเวโดตกลงไปแล้วเราจะโยนป้อมลงไป ด้วยความรู้สึกว่าขี้เกียจจริง เราไปซ้ำจะเอา ซ้ำวางเป็ดเสร็จแล้ว โดดลงไป เอาเยี่ยม นะคะว่าจะทิ้งระเบิดลงไปมาด้วย โดน เด็กกิ้งก่าแหละ ถึงหน้าแล้วรู้สึกเกลียดมาก ทำหน้าแบบแบบแล้วอ่ะแล้วมึงก็เอาหอกมาจิ้มกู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 จิ้มในใจกูอยากเล่นประมาณนั้นอ่ะไม่นะ เกลียดมากเลย นี่แอบอมโอ้โห ตายยากใช่ไหมตายยากใช่ไหมมีโล่แช่แข็งใช่ไหมเจอไป เคาน์เตอร์เอ็กซ์ของใครวะไม่รู้ค่ะ แต่ไม่ใช่ของคลาสเราเราไม่ต้องไปเก็บนะคะเอาแบรี่เอเกตเก็บไม่ได้ละ มามามาพอถึงประตูนี้นะคะเรา โอเคเราก็จะถึงบอสแล้วนะคะ มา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  ชอบตรงนี้แหละ Forsaken ไอเอ Forsaken Island นะคะจะเป็นอะไรทำนองเนี้ย คือดันจะดันยาวๆแล้วก็พามาบอสเลยนะคะอ้าวสนุกดีออก เน็ตว่านานๆทีเปลี่ยนบรรยากาศดันเวลยาวให้รู้สึกทรมานเลย แต่เดี๋ยวนี้นี่ก็โอเคนะรู้สึกว่ามันสนุกดีสนุกกว่าต้อง warp ไป warp มาจนจบที่ต้องมานั่งรอดูว่ามันก็จะ warp ไปยังไง ไปเลยบอสมาแล้วครับพี่น้อง ดูฮึกเหิมมาก ฮายา คลิปนี้มีแต่กิ้งก่า ใครที่กลัวกิ้งก่านะคะ ให้แนะนำให้หนึ่ง ตาย ตาย เฮีย เรียบร้อย กูลืมไปก็เปิดทีวีทิ้งไว้ เสียงช่องฟุตบอล ก็ว่าอยู่ว่ามันอะไร เดี๋ยวมันถ้าได้ยินเสียงฟุตบอลก็จะตกใจเลยนะคะ โอเค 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 พระบิดาเป็นคนประเภทที่ว่าเปิดทีวีทิ้งไว้แล้วก็ออกไปข้างนอกนะคะ แล้วก็ไม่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 กลับมาปิดด้วยนะ เฮ้ย เอาแบบแทงกูเหรอ โจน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  regenerating คู่ด้วยควายเอ้ยเสียตายก็ตายแล้วสิแล้วนี่จะมาเลือกตัวเองได้ ตายมึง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 ตาย เอ้ยอย่าเล่นของมึงไปแล้วมึงลื่นไป โอ้หายไปไหน หายไปไหนหนาขอเลย เดี๋ยวเดี๋ยว เราชอบใช้ skill สิ้นเปลือง เอาแบ่งให้หมด มีอะไร อย่า เปิด ไปไป ลื่น คือ ลื่นตลอดเลย เย้แค่ตายแล้วค่ะพี่น้อง โหจากจริงๆเอามาเอาออกมา น้องเป็ดน่ารักที่สุดในโลกเลยลูก โอเคเราได้ละ จบแล้ว หกหมื่นอุ้ย Triple S เลยเหรอ นึกว่าจะไม่ได้ซะละ กูเลือกอันไหนก็ได้ค่ะ ได้หีบทองกับหีบเงิน เลือกมันเลย <laughs> แล้วกูก็เอาไม่ได้อยู่ดีนะคะ เพราะว่ามันเต็มแล้วของมันเต็มแล้ว กูก็ไม่ได้อยู่ดีนะคะ เฮ้ย โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่มารับชมรับฟังนะคะ ก็สวัสดีค่ะ